สวัสดีค่ะพ่อกันเนี่ยจ้ากับน้องเคท เตรียมตัวออกเดินทางแล้วเรียบร้อยจ้า เตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะหนูแต่งตัวแล้วแล้วแต่ว่าหนูจะไปบ้านพ่อก่อนจ้า ไปอ่าไปหาพ่อแล้วก็ไป หาของฝากจ้า ไปหาของฝากอ่าให้พี่ๆทีมงานพี่ปอเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินบักหมี่จ้าก็เลยสิไปหาพ่ออยู่บ้านให้พ่อพาไปอั่นเอาบักหมี่อยู่นาจ้า ก็พ่อว่าจะพาไปเอาหมาอีหยังนี่ล่ะจ้าไปฝากตอม หมาอีหยังฮะ หนูคือซื้อมันบ่ออก อันพ่อว่าแล้วจะเอาไปฝากตอมจ้าก็เลยสิเขาไปหาพ่ออยู่บ้าน เขาไปแล้วปึ๊บก็จังสิกลับมาหาเอื้อยดาวอยู่บ้านสินะจ้า เพราะว่าพ่ออาจจะพาไปทางนี้ก็อาจจะผ่านอยู่ ก็เลยจังสิกลับมาพาเอื้อยดาวจ้า เพราะว่าเอื้อยดาวเพิ่นนั่นเก็บของบ่ทันแล้วนะจ้าเพิ่นกำลังเตรียมตัวอยู่แต่ว่าบ่ทันแล้ว ก็เลยว่าอั่นให้หนูออกไปก่อนไปหาพ่อ เพราะว่าเอื้อยดาวไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะจ้าก็ไปซื่อๆก็เลยว่าอ่าเอื้อยดาวท่าอยู่เรือนเดี๋ยวกลับมารับ กับเอาอั่นครีมไปให้น้องจ้า ได้ครีมไปให้น้องไอ้ครีมอันน้องมาขายนี่แหละแต่ว่าเป็นหลอดน้อย เอาไปให้น้องใส่จ้ะก็เอาคอลลาเจนไปให้น้อง เอาไปให้อันอุ้งอิงจ้ะน้องผู้กลางหั่นล่ะ ก็สิไปเล่นนำโอเนตจ้ะ ซุมื้อนี้โอเนตติดหนูได้ยางนำก้นต่อยๆเดี๋ยวจะไปบ้านพ่อจ้ะหนูก็สิไปผู้เดียวนี่แหละ เพราะว่าบ้านบ่ได้ไกลนะจ้ะแค่ห้าหกกิโลบ่ได้ไกล ก็สิออกไปบ้านพ่อก่อนก็สิกลับมาหาเอื้อยดาวก็สิเดินทางไปจ้ะ ส่วนปารุ่นก็สิไปที่หลังประมาณตอนเที่ยงจ้ะเพราะว่า อ่าปารุ่นเพิ่นค่ามีออเดอร์น้ำนะจ้ะเพราะว่า แม่แม่เพิ่นเหมาน้ำไปหาโอ้ยหาว่าซั่นร้อยแก้ว แม่แม่เพิ่นเหมาอั่นน้ำไปร้อยแก้วจ้ะปารุ่นก็เลยสิได้เฮ็ดน้ำซะก่อน เฮ็ดน้ำแล้วแล้วก็สินำก้นไปจ้ะ ปารุ่นก็น่าจะฮอดตอนบ่ายหนูก็สิไปกับเอื้อยดาวแล้วก็กับพ่อจ้ะไปก่อน ฮอดแล้วเรียบร้อยจ้านี่แนวฝากต่ำ เพิ่นมายังกับพ่อนี่ สมละยี่ <laughs> นี่ละจ้าได้แนวไปฝากต่อมแล้วก็ยังบักหมี่ของพี่ปอ เพิ่นอยากกินบักหมี่จ้าก็เลยสิเอาไปให้เพิ่น เหลือบักหมี่ พ่อกำลังไปเบิ่งให้จ้าพ่อก็แต่งตัวแล้วเรียบร้อย นี่จ้านั่งทานหน้าร้านน้องก็บ่ทันตื่น โอเนตนอนดึกว่าซั่นจ้าก็เลยบ่ทันตื่น นั่งเล่นท่าจ้าพ่อกำลังไปเบิ่งบักหมี่ให้ว่ามีบ่ คันบ่มีก็สิไปเอาอยู่เรือนพี่น้องนะจ้า เนี่ยจ้าแนวใดได้บักแงว <laughs> ได้บักแงวไปกินก่อนขึ้นเวที <laughs> นี่ แต่กี้มักมักเด้อจ้ะกินใส่แจ่วจีนแซ่บแซ่บ กับบักอิหยังเกาะรึบักค้ออะแซ่บจ้ะกินกับโรตี เดี๋ยวก็จะออก ไปรับเอื้อยดาวจ้ะบัดทีนี้ พ่อได้บักหมี่ได้อันนี้แล้วเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน นี่จ้ะ ของก็เต็มรถแล้วจ้ะเทิงบักมี่เทิงบักเงี่ยวเทิงของไปอั่นไปงาน เพราะว่ามันมีมันมีของหลายคนนะจ้ะ เทิงของหนูของต๋อมของเอื้อยดาวของอ้ายตุ้ย ของก็สิหลายจักหน่อยจ้ะ โอ๊ยขึ้นรถแนวใดล่ะบัด ฮึบ นี่ เทิงถ่ายคลิปเทิงไลฟ์สดไปนำจ้ะ นี่ เดี๋ยวสิออกไปรับเอื้อยดาวจ้ะเอื้อยดาวเพิ่นท่าอยู่บ้าน เอื้อยดาวท่าอยู่บ้านหนูมารับพ่อจ้ะ มื้อนี้พ่อเป็นโชเฟอร์ หลังจากไปหาของฝากตอนนี้ฮอดร้อยเอ็ดแล้วเรียบร้อยจ้ะ ตอนนี้อยู่อ่าบึงพลาญชัยจ้ะมา อ่ามาไหว้ศาลหลักเมืองก่อนจะเฮ็ดงานก่อนจะอ่า ไปไอ้เขาเอิ้นอิหยังอะ ไหว้ก่อนจะแบบว่าเหมือนกับว่า ก่อนเริ่มเฮ็ดงานอิหยังประมาณนี้นะจ้ะหนูก็บอกบ่ถูก อ้าย ร้อนแดดจ้ะแดดแรงอีหลี แดดมากนะคะ อ่า เดี๋ยวไหว้แล้วปึ๊บก็สิพากันไปกินข้าวจ้ะเดี๋ยวจะไปอ่า โรบินสันว่าจะพากันไปกินชาบูจ้ะ คิดอยาก <laughs> นั่งรถมาดีดีอั่นคิดอยากจ้ะ แล้วก็ว่าจะไปอ่าเฮ็ดธุระเกี่ยวกับเปิดบัญชีนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าคันคนหลายก็สิบ่เปิดเพราะว่า เราต้อง เผื่อเวลามาซ้อมนะจ้ะย้านมันท่าโดน หลังจากนี้แล้วก็สิไปกินข้าวต่อจ้ะเพราะว่าทันได้พากันกินข้าวจักคนเลย ออกบ้านมาแต่เช้าบ่ทันได้กินข้าวจ้ะ ตอนนี้ถึงบึงพลาญชัยนะคะอยู่หอโบสถ์ เรียบร้อยจ้ามามาไหว้ศาลหลักเมืองอยู่อ่าบึงพลาญชัย เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวต่อจ้า พากันคิดอยากชาบู จักสิได้กินหยังจ้ะเดี๋ยวต้องไปเบิ่งก่อน ว่าจะอ่ายังเวลากินข้าวโดนบ่เพราะว่าต้องเผื่อเวลาอ่าพี่พี่แดนเซอร์เพิ่นจะมาซ้อมนะจ้ะก็ต้องเผื่อเวลา เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นท่านะจ้ะก็ต้องเบิ่งเวลาว่าอ่าเราจะมีเวลากินข้าวจักนาทีจักชั่วโมงจั่งซี้นะจ้ะ ตอนนี้ก็ สิบโมงแล้วจ้ะประมาณสิบโมงครึ่ง เขาเจ้าว่าจะมาฮอดตอนเที่ยงจ้ะเพิ่นว่ามาฮอดประมาณเที่ยงเที่ยงก็สิมีเวลากินข้าวอยู่จ้ะแต่ว่าจะพากันไปกินชาบูอู้บ่ได้กินโดนแรงแล้วเดะจ้ะได้กินแต่แจ่วฮ้อนพักนี้ช่วงนี้ได้กินแต่แจ่วฮ้อนฮ้อนแดดจ้ะอู้แบบแดดแบบแรงหนูว่าอยู่บ้านร้อนแล้วอยู่นี่ร้อนกว่าอีกแบบร้อนเลย เดี๋ยวไปฮอดอ่าหน้างาน หรือว่าอาจจะฮอดโนนจันทน์เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ
เริ่มต้นตัวนู้นเออ
ฮอดแล้วเรียบร้อยจ้ะมือปราบ
ครับ
ชิมเลย
พูดไปด้วยชิมแล้วพูดไปด้วย
แล้วก็แล้วก็อันอธิบายแล้วเนี่ยว่ามันเป็นรสชาติแบบไหน
อ่ะคนละหน่วย คนละหมาก
งานแสดงออกข้างสีหน้า
เดี๋ยว เออ
เฮ็ดหน้าซื่อ
เฮ็ดอย่างซื่อๆคนซีมของเราบอกแล้วว่ามื้อเช้านี้ไลฟ์สดบอกแล้วว่ามันหวาน
อื้อหือ
ๆเอา
หวานมากหวานมากคักเลย
ถามใคร
เอาเอาอีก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 ทั้งสองสามสามลูก วางเลย
หวานมากคักเลย
ยำเบิ้ลไว้เลย
มันขันมันมีพริกพริกขันมันมีพริกเกลือเนี่ยส่วนเราเลยนะเนี่ย
เอาสองร้อยเท่าเดียวไหม
แล้วมันไหลลงคอ
อืมจิ
ไม่โดนไม่โดน
อุ้ยไม่หยัง อย่าเปิดกล้องเล่น เดี๋ยวแบบมันจะหมด
อยากถามว่ารสชาติเป็นยังไงคะ
ส้มครับมันไม่มันไม่ส้มมันหวานมันเปรี้ยวเออ
ขนาดจื้อๆ
กินว่าบ่
ไม่เจ็บท้องตามมา
บ่ต้อง ถ้าเห็นมันขาดจุเลยจุเลยอย่างเงี้ย
ขอเอามาให้เอามาให้ตอมโดยเฉพาะซิม
อยากบอกว่าเมื่อกี้ลองชิมแล้วท่ามทานดูดไปดูดมาไหลของข้อลืมบะนึงบ่ได้รสชาติได้ไหมวะนะ
ขอเอามาให้ตอมโดยเฉพาะเลยนี่
เพราะว่าของฝากจากป้าเพราะว่าเป็นหอบมาให้แล้วค่ะ
มือสาวขอแล้วไปได้ยิงกับได้กระแตได้กระหลอกมา
ไม่ไปเก็บอยู่ไป
เออ
เอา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 
ถ้าผมไปค่ายเหรอ
หากว่าแล้วบัดนี้
อันนี้หามค่ายนะที่ไหนจะเจอ
มาเรากันเห็นละ เห็นแล้วจะว่าโอ้อยากอยากก่อนไปไปเลยเดี๋ยวกินบักสมกินบักสมมันมีมันมีบักแก้วมีบักแป้งหลายอย่างเลยอยู่
ไม่เจ็บท้อง
มันต้องบอกว่าแม่บอกว่าบอกว่าแค่บอกว่าเขาเป็นเออบอกว่าเสียแค่น้ำเชื่อมไม่ได้บอกว่าอย่างไร
แม่ดาว
กินแล้ว
หามค่ายหามค่ายหามค่าย
กินแล้ว
มันสิไหลลงค่อย
หาอย่างนี้กล้อง
หามค่ายโอ้ไม่
กินแล้ว
บังว่าบัก
ต่อไป
สามหน่วยแล้วถ้าสิขี้แตกล่ะ
ว่ามันสุกเลยมันไอ้นี่มันยังแบบ
บางแง่วบางแง่วมันพื้นจะข้ามหวานนะ
ว่า
เสียจี
จ๊ะ
มัก
ฮอดคิว
เพราะอะไรเพราะอะไรทำไมใครนั่นไง
ลิ้นจี่ มื้อเช้านี่
บางลินจี้หน่อยป่ะ
วันนี้จะเป็นตากล้อง
มื้อเช้านี้เว้าสมันใจได้แบบมักลิ้นจี่
นี่ระดับนี้แล้ว
อืม
เพราะว่าถ้ายัง
อืมอืมอัน
บางแง่วมันพื้น
ไม่เสร็จ
นี้หน่วยหน่วยนี่หวาน
จะข้ามหวาน
หน่วยนี่หวานอยู่บ่สมปานใดอืม
บางแง่วมันพื้นจะข้ามหวานเนี่ย
ถึงหน่วยหวานกับหวานอยู่
นี่คือกลมหน้ากลมตาท่านะฮัลโหล
เอาโพดรูปแล้วเนาะ ผมมัน ตัวดู
ตัว
จิ้มให้แน่
ชิมยังอีกชิมแล้วว่าอันนี้ขม
นะเกี่ยวกัน
เอาจิ้มให้แน่
ปากคอย
ยำยำในมันเป็น
หนึ่งสอง
หันกล่องกัน เรียบร้อยจ้าเฮียแต่งเฮียแตนฮ้อนไร บางอย่างเอาให้ตอมแล้วเรียบร้อยยังอ่ายังไอ้ ยังบักหมี่จ้ะของไอ้พี่ปออะแต่ว่าเราบ่ทันมา อะไรอีหยังอีนั่นน่ะ
อะไร
มองทำไม ไม่ขี้เกียจ
จำอะไรกันนะวะ พี่เป็นกรรมกรมาก่อน เงา เงาเนี่ย
กินออกไปกินเลย
กินแล้วจ้าเรียบร้อยเรียบร้อยจ้าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เอาของให้ตอมแล้วเรียบร้อย ได้บักแงวจ้าแล้วก็ยังบักหมี่ของพี่ปอเพิ่นอยากกินก็เลยเอามาให้เพิ่นจ้าเพิ่นบ่ทันมาจ้าน่าจะเป็นมื้อแลง โอเคจ้าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้ากะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำด้วยจ้าเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดความรู้สึกได้กินบักแงว
มันหลุดลงคอข้าคอจิลือจิลือยังมันนี่
บ๊ายบายค่ะ